สวัสดีครับ นายฮ้อยเกษตรครับผม วันนี้นะครับผมพบกันในวันที่เจ็ดนะครับ เดือนพฤศจิกายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผม อ่าก็ ทีมงานนายฮ้อยเกษตรนะครับ ผมเปิดฤดูกาลนะครับ ผม อ่าอัดฟางนะครับ ของเรานะครับ ผมจะเป็นฟางอัดใหม่ทุกๆปีนะครับ สำหรับอ่าเพื่อนๆพี่ เอฟ ซี ท่านใดนะครับ ผม ต้องการในส่วนของฟางอัดก้อนนะครับ ปีนี้ก็เปิดเริ่มฤดูกาลแล้วนะครับ ผม อันนี้ก็มียอดสั่งจองมา สำหรับวันนี้ก็หลายร้อยก้อนนะครับ นี่นะครับกำลังลำเลียงนะครับ ผมส่งลูกค้านะครับสำหรับวันนี้นะครับ นี่นะครับ อ่าอยู่กับเจ้า เอช พี หนึ่งสามห้านะครับ คูโบต้านะครับ ผม วันนี้นะครับ นี่แหละครับ ขั้นตอนการทำงานนะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ ผม ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ผม เราทำกันทุกๆปีนะครับทำมาหลายปีแล้วนะครับสำหรับ ฟางอัดก้อนของเรานะครับ คือไม่ได้เน้นปริมาณนะครับ เอาคุณภาพว่ากันเลยนะครับ ผม ฟางไม่สวยเราไม่เอานะครับ แปลงไหนไม่สวยเราไม่อัดนะครับ ไม่ได้เน้นว่าต้อง ทำเยอะปีละหลายพันก้อน ไม่นะครับ ผมก็คือเอาเท่าที่เรามีนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ ผม ของเราหมดทุกปีนะครับสำหรับฟางอัดก้อนเรานะครับ ผม เพราะว่าลักษณะ ก้อนใหญ่นะครับ สวยนะครับ สำหรับแปลงนี้นะครับ ผมเป็นฟางข้าวเจ้านะครับ มันจะออกสีขาวๆลักษณะนี้ สวยนะครับ สำหรับ ท่านไหนที่มีวัวมีควายนะครับ ผม แนะนำนะครับ ผมฟางข้าวเจ้านะครับ นี่นะครับ ก้อนใหญ่ๆโตๆนะครับ ผม ลักษณะนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ยาวประมาณเมตรกว่าๆนะครับสำหรับ ฟางก้อนเรานะครับ ผม ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ เหลืออยู่แบบนี้เยอะนะครับ ผมแต่เราไม่เอานะครับ มันติดดินเกินไปนะครับ เราไม่ไม่อัดนะครับ เราเน้นคุณภาพนะครับ ผม อัดเอาแบบสวยๆเอาคุณภาพว่ากันเลยนะครับ ก็ อ่าเพื่อนๆ พี เอฟ ซี ท่านใดนะครับ ที่สั่งจองไว้นะครับ ผมก็ นี่ครับ ผมเริ่มทยอยจัดส่งนะครับ วันนี้นะครับ ผม นี่เลยนะครับ ลักษณะนี้เลยนะครับ ฤดูกาล ปี สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับผม ก็ขอบคุณนะครับ ผมสำหรับเพื่อนๆ พี เอฟ ซี นะครับ ผมที่ติดตามรับชมนะครับ ผม อย่าลืมนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ผมเป็นกำลังใจให้กับนายฮ้อยนะครับ เพื่อจะได้ทำคลิปใหม่ๆให้เพื่อนๆพี่ได้รับชมกันนะครับ ผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ